ไม่มีวิกฤตไหน ที่คนไทยเอาชนะไม่ได้ เพราะคนไทยสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนไทยก็ยังยิ้มสู้ เพราะความใจสู้ของคนไทยเป็นกำลังใจให้กลุ่มปตท.มุ่งมั่น คิดเพื่ออนาคต และทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย
สวัสดีค่ะ ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินีของปตท.ได้น้อมนำแนวกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาใช้พัฒนา เพื่อให้เกิดประโยชน์ของการอยู่ร่วมกันอย่างพึ่งพิงของคนและป่าติดตามได้ในฟ้าห่มดินวันนี้ค่ะ
ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ดำเนินงานและบริหารจัดการโดยสถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตท.เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องของการฟื้นฟูป่าชายเลนจากนากุ้งร้างโดยน้อมนำกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรความว่าปลูกป่าแล้วต้องให้ชาวบ้านได้ประโยชน์และขณะเดียวกันก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ด้วยมาเป็นแนวทางในการพัฒนาพื้นที่ป่าชายเลนแห่งนี้เพื่อให้เป็นศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนการฟื้นฟูและการใช้ประโยชน์ป่าชายเลนอย่างยั่งยืนซึ่งภายในศูนย์แห่งนี้แบ่งออกเป็นพื้นที่ของอาคารนิทรรศการและส่วนบริการนักท่องเที่ยวเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติพื้นที่ศึกษาเรียนรู้พื้นที่คุ้มครองและพื้นที่ชุมชนใช้ประโยชน์ภายใต้ข้อกำหนดด้านการท่องเที่ยวเชิงนิเวศพัฒนามาตรฐานแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศจากฐานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ก่อให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงการเรียนรู้ส่งเสริมให้กิจกรรมการท่องเที่ยวมีส่วนดูแลรักษาทรัพยากรให้เกิดการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนพร้อมกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตจากกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศด้านสังคมและชุมชนสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนตำบลปากน้ำปราณกลุ่มอาชีพประมงท่องเที่ยวและเกษตรกรรมบนพื้นฐานทรัพยากรป่าชายเลนเพื่อสร้างความตระหนักและเล็งเห็นถึงคุณค่าของการคงอยู่ของทรัพยากรป่าชายเลนรวมถึงสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนในการดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนเพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนจากการน้อมนำกระแสพระราชดำรัสมาใช้ในการพัฒนา ทำให้ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของปตท.นับเป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบที่พัฒนาองค์ความรู้เพื่อศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนฟื้นฟูและใช้ประโยชน์ป่าชายเลนอย่างยั่งยืนเป็นรูปธรรมซึ่งได้เปิดให้ประชาชนนักเรียนนักศึกษาและผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ทำการวิจัยพักผ่อนและท่องเที่ยวตลอดจนเป็นหน่วยงานที่พัฒนาการจัดการเรื่องของระบบนิเวศและธรรมชาติเพื่อให้เป็นแหล่งทรัพยากรที่ยั่งยืนสำหรับชุมชนและสังคมอีกด้วย
ศูนย์ศึกษาแห่งนี้ของปตท.จึงเป็นแหล่งเรียนรู้การฟื้นฟูและใช้ประโยชน์ป่าชายเลนอย่างยั่งยืน ให้แก่ผู้สนใจด้านการศึกษา พักผ่อนหย่อนใจ และที่นี่ยังเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติของชุมชนอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่มีวิกฤตไหน ที่คนไทยเอาชนะไม่ได้ เพราะคนไทยสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนไทยก็ยังยิ้มสู้ เพราะความใจสู้ของคนไทยเป็นกำลังใจให้กลุ่มปตท.มุ่งมั่น คิดเพื่ออนาคต และทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย
สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน